มาเบิ่งนะครับ เมนูมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินดี คอยติดตามครับ
เมนูมื้อนี้ข้าวผัดครับผม เครื่องปรุง หมูกระเทียมเรียบร้อย
เจียวกระเทียมลงไป พอเจียวแล้วก็ตามด้วยหมูนะครับ หมูลงแล้วก็คั่ว โอ้ย ดูหน้าเชฟ คั่วข้าวใส่หมูใส่ไข่แบบโบราณนะครับ โอ้ย ทัพพีก็พัง ซอยหอมครับ ซอยหอมเตรียมใส่
คั่วข้าวแบบโบราณแบบง่ายๆ ยามเราบ่มีหยังเฮ็ดกินตามมีครับ แซ่บหลาย